สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง Master Horse Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำ ชาเลนจ์ปิดตาระบายสีนะครับ อุปกรณ์และกติกานะครับมีดังนี้ อุปกรณ์ก็จะมี รูปเครื่องบินนะครับ แล้วก็เรือ แล้วก็สีด้วยนะครับ แล้วก็กติกาก็คือเราจะ ใช้ผ้านี้นะครับ ปิดตาแล้วจากนั้นเราก็เลือกสีแล้วก็เอามาระบายนะครับ
อ่ะต่อไปนะครับก็ให้ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสองคน เลือกสีคนละห้าสีนะครับจากกระเป๋าใบนี้ว่าใครจะจับได้สีอะไรกันบ้าง
ไม่ใช่กระเป๋ากล่องสี นะครับ
อ่ะ เสร็จยังเฮียเขาเสร็จยัง
แล้วก็หนึ่งสี
แม่หยิบเลยนะ
สองสี สามสี
เอามาเลือกจากมือแม่ทำไมล่ะ
แล้วก็สี่สี
หนึ่งสองสามสี่
แล้วก็
ทำไมได้สองชั้นเลย
ห้าสี นะครับ
อ่าโอเคเมื่อเลือกได้คนละห้าสีแล้วก็
เออ
เริ่มระบาย
ลงมือระบายสี
นี่รูปอะไรก่อนอ่ะ
เป็นรูปเครื่องบินครับผมแอร์แผน
นี่ รูปเครื่องบิน
แล้วก็รูปโบ๊ทเรืออ่าเดี๋ยวเราจะให้ทั้ง สองคนนะครับ
ระบายแล้วนะ
ผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสองคนระบายสีกันไปก่อนโดยการปิดตาแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะระบายสีได้ งดงามกว่ากัน หลังจากผ่านไปประมาณ เก้าสิบ วินาทีนะครับผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสอง คนก็
อุ้ย
ระบายสีกันได้อย่าง
ย้อนว่าตรงนี้ปีกหรือเปล่า
สวยสดงดงาม
ตรงนี้น่าจะปีกนะเนี่ย
เมฆแล้วกันเมฆอยู่ตรงนี้
หามีเมฆด้วยเหรอ
<laughs> ก็มันไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรก็เป็นเมฆไปก่อนแล้วกันเอาเมฆ
ทำไมของยอดเละจังเลย
อ่าหลังจากผ่านไปประมาณ สองนาทีกว่าๆนะครับผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสองคนก็บอกว่า
ทำไมของแม่
ระบายสีกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ของแม่มันเละมาก
อ้าวนี่เป็น นี่เป็นเครื่องบินนะครับแอร์แผนก่อนนะครับ
ของยาฮอสนะครับ
อ่า
อันนี้ของแม่
โหของแม่มันดูเละแล้วมันผสมกันมั่วไปหมดเลย
แม่ว่าสวยนะมันเป็นศิลปะเห็นไหม
แม่ยาฮอสก็มาสวยงั้นตานี้นะครับแม่ชนะนะครับ
เอาให้ปลาตัดสินสิ
เดี๋ยวรอแผ่นที่สองก่อนแล้วกัน
เอารอแผ่นที่สองก่อนแล้วค่อยตัดสินนะ
อ่าแผ่นต่อไปจะเป็นโบ๊ทเรือ
เรือหาปลาแล้วก็เรือหาปลา
เรือหาปลาหรือไม่ว่าเรืออะไรอะสปีดโบ๊ทมากกว่า
เจตสกี
อ่าโอเคมา
เอ้ยเดี๋ยวปิดตา
ไปก่อน
อ่าเอาสีเดี๋ยวจะเอาสีใส่เข้าไปในกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ
ยัง เดี๋ยวปิดตาใหม่ก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อย
ใส่ให้หมดเลย
ทำการจับ
ให้หอด
คนละห้าสีนะครับ
คนละห้าสีเหมือนเดิม
โอเคปิดตาใหม่ เราต้องจำเอาไว้เลยอ่ะเราต้องใช้อ้วย แม่อย่าทำให้มันมืดเกินนะ โอเค
รถเรือ
อ่าหลังจากที่ผู้เล่นทั้งสองคน จับ สุ่ม สีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนละห้าสีก็ลงมือระบายสี นะครับภาพที่สองที่เข้า challenge ในครั้งนี้คือ โบ๊ทเรือ อ่าก็ให้
ว่าทำไมสีอันนี้มันเหลืองๆแปลกๆเลย
เวลาโดยประมาณ สองนาทีครึ่งนะครับ
นี่ใบเรือหรือเปล่า
มันเรือลำนี้ไม่มีใบไม่ใช่เหรอจำได้
อ้าวลืม เอาสมมุติว่ามีใบแล้วกัน
ไปพระอาทิตย์ก่อน
อ้าวของแม่เสร็จแล้ว
เรายังไม่เสร็จเลย
จ้ะ
อ่ายังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จนะครับ
พระอาทิตย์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 
แอบดู
แม่แอบดูทำไมอ่ะ
แอบดูเขาเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จนะครับ
โอเค
โอ้ของของแม่สวยเห็นไหมเป็นน้ำเลยแม่มั่วเลย
ขอว่าต่อได้ไหม
อ้าว
เอา
นี่นะคะ
อ้าวหลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนระบายสีโบ๊ทเรือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห นะ
ตัดสินครั้งนี้ใครสวยที่สุด
อ้าว กรรมการตัดสินนะครับ ให้แอแผน แม่เป็นฝ่ายชนะ
เย
โอ้
ส่วน้โบ๊ทเรือเด็กชาย ชวกร Master Horse Channel เป็นฝ่ายชนะ
โอ้โหเสมอ
นะครับงานนี้เสมอกันนะครับ
โอเค เย้
โอเค
เย้ ถ้างานคลิปนี้ออยขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน คนเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมชวนคนอื่นมากดติดตามช่อง Master Horse Channel ให้ถึง หนึ่งพัน คนเลยนะครับ สวัสดีครับ
บาย
บาย เว้ยคุณนะ